ถ้าเป็นผู้ว่ากทมจะมีโอกาสไปบรรยายธรรมยังเลี้ยงแมวทำกับข้าวเองมีอย่างนี้ไหมครับ
ต้องมีเวลาสำหรับส่วนตัวมันไม่ได้เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
อืมอ๋อคุณสมัครให้ความสำคัญกับเวลาตรงนี้มาก
ไม่ใช่คือข้อสำคัญสุดงานมันเสร็จแล้วก็หมดเรื่องไป
อืม
มีปัญหาตกค้างไปดูก็ขับไปดูรถไปดูหน่อย
ครับ
เสร็จแล้วต้องกลับบ้าน ผมก็ต้องมีชีวิตเป็นส่วนตัวของผม
เออ
ไอ้คนจะบอกจะทุ่มเททั้งชีวิตให้กทมผมไม่พูดอย่างนี้หรอกผมไม่มีวันพูดหรอกมันเป็นไปไม่ได้ทางปฏิบัติไม่นอนหรือไง
อืม
ไม่กินหรือไง
มันก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวบ้างอย่างน้อยเวลาพักผ่อน
ไม่เข้าส้วมหรือไง ผู้ว่ากทมไม่ถ่ายหรือไง
เออ
เวลาถ้าผู้ว่ากทมอยู่ในห้องส้วมประมาณสักห้านาทีเนี่ยมันส่วนตัวไหม
เออ
ไปกินข้าวอย่างเงี้ยผมจะต้องกินผมชอบเราเจอไอ้นันทอร่อยผมจะนั่งกินเรื่องผมอ่ะ
เออ เออ
แต่ว่าผมก็จะดัดจริตหน่อยว่าไม่กินเวลาราชการ
เออ
แต่ก่อนผมกินเวลาไหนก็ได้
สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนี่เราก็ให้เวลาราชการมาแต่หลังจากนั้นเป็นส่วนตัวแล้วเราจะทำอะไร
ไม่แต่ว่างเที่ยงถึงบ่ายก็ต้องของผม
อ๋อที่ถึงบ่ายก็เป็นส่วนตัวอีกพักผ่อน
ต้องของผมถ้าผมไม่กินข้าวใครจะว่าผม
เออ เอออาจจะทำกับข้าวควงตะหลิวทำโครงไก่ต้มฟักบ้างอะไรบ้าง
ไม่ต้องไปโชว์ใครก็อย่างนั้นหรอกแต่ว่าวันหนึ่งผมไปพูดที่หน้าศาลเจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่ทับทิมที่สะพานเหลือง
อืม
เขาจะเลี้ยงข้าววันผมบอกผมไม่มีเวลาเขาบอกไปดูกับข้าวหน่อย
อืม
นี่เป็นถังอย่างนี้
ครับ
ใจอย่างนี้นะ มีโครงไก่สามโครงสามโครงสิบบาทพอดีเลย
อืม
แล้วเขาต้มแล้วนะฟักเนี่ยผมดูประมาณสองลูกสองลูกก็ยี่สิบ
ครับ เออ
หม้อนั้นนะสามสิบถ้าเบื่อกระเทียมอะไรทีสามสิบห้าบาทกินสักสามสิบคนได้ ถ้าตักใส่ผมเลยคุยกับเขาฟังไงผมบอกนี่นะดูนี่นะที่ผมพูดเนี่ยผู้สื่อข่าวคิดไว้สี่โครงเนี่ยเอาไปดูตรงเนี้ย
อืม ครับ เออ
ความจริงโครงทั้งตัวสามโครงหยิบให้ดูเลย
ใช่ใช่
ไปซื้อเช้าเช้าสิบสอง
ครับ
ซื้อกลางวันสิบซื้อเย็นแปดบาท
หม้อนึงเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยสามสิบห้าบาท
หม้อนึงเนี่ย สามสิบห้าบาทกิน
กินได้เป็นสิบคนเลย
แล้วผมคุยต่อผมบอกว่าผมไปดูที่เมืองจีนอ่ะ
ครับ
เมืองจีนเนี่ยซีพีเข้าไปทำไก่บรอยเลอร์ให้เนี่ยนะ เขาบอกว่าประธานาธิบดีออกทีวีขอบคุณนะว่าหกร้อยล้านคนได้กินนะกินอะไรไหม
ครับอืม
เนื้อไก่ทั้งหมดส่งออกหมด
อืม
กินกระดูกไก่
ครับ
โครงไก่ทั้งโครงหลังจากเฉือนแล้วเนี่ยเขาต้มฟักเหมือนอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วกลางวันผมไปดูโรงงานนะ
ครับ
ขนาดปีสองเก้าผมไปดูนะ จานกะละมังเนี่ยยังมีเบอร์ประจำตัวอยู่นะ
อืม ครับ
แล้วที่หุงข้าวเนี่ยนะเขาจะมีเป็นแบบคือเอาไม้วางเนี่ยนะ
อืม
แล้วฝาชีครอบ
ครับ
พอหุงแล้วก็เอามาตัดใครก็เอาสองตำลึงสี่ตำลึง
อืม
ใครกินมากให้สี่ตำลึงใครกินน้อยสองตำลึง
นี่เรากะสัดส่วนประมาณได้เลย
ตัด เขาแต่เขาตัดเลยครับชับชับนะใส่จานกระมังนะแล้วตักไอ้นี่ไอ้โครงไก่กับไอ้ฟักเนี่ยตักใส่ราดอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
นี่เห็นมากระตาเองเลยเพราะงั้นไม่ได้ไม่ได้คิดขึ้นเองหรือไม่ได้อะไรเอง
ครับ นี่คุณสมัครครับในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง สี่สิบหก วันเต็มๆนี่อาหารการกินนี่เป็นยังไงครับต้องเพิ่มสูตรพิเศษโรงไก่นี่ทุกมื้อหรือเปล่าครับหรือว่าไง
ผมกินน้อยลง
แต่ว่าชีวิตคุณสมัครจะเปลี่ยนไปเยอะไหมครับหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ย ต้องจะมีเวลามานั่งทานอาหารเย็นเพราะว่าปกตินี่ที่ผ่านๆมาจะต้องมีเวลามานั่งทานกับครอบครัวใช่ไหมครับ
ผมพองเล่าให้ฟังว่าถ้าเราไม่มีใครติดขัดที่ไหนก็จะกินข้าวด้วยกัน
ครับ อืม
ถ้าลูกไปงานแต่งงานผมก็กินกันสองคนภรรยาผมมีงานเขาผมก็กินกับลูก
กี่โมงครับอาหารเย็นที่สมัครทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง คือว่าถ้าใครไม่มาทุ่มกินได้เลย
เอาว่ามานั่งรอใครมาก่อนมานั่งรอ
ไม่ต้องรอ
ถ้าทุ่มหนึ่งไม่มาก็เราก็ทานไปกินไปก่อนเลย
หมดกันได้เลยไม่ต้องรอจะทำอะไรส่วนตัวของตัวไปพอทุ่มหนึ่งก็จะถามว่าถ้ามีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าเดี๋ยวจะมาแล้วนะซึ่งจะทุ่มสิบห้าถึงทุ่มยี่สิบถึงก็ก็รอกินข้าวด้วยกัน
เออ ครับ โอ้ครับ
คือว่าการกินข้าวด้วยกันเนี่ย <coughs> มันเป็นผมอยากจะเรียกว่ามันเป็นคนเป็นวัฒนธรรมของครอบครัวนะ
ครับอืม
แล้วก็มากกว่าของใครทั้งนั้นนะของชาติไหนก็แล้วแต่
ครับ
แต่ว่าแม้แต่ว่าบังเอิญกินมาแล้ว
ครับ
ไปข้างนอกกินมาแล้วพอดีกลับมาทุ่มหนึ่งก็ดีสองคนแม่ลูกเขากินกันผมก็ต้องนั่งอยู่ด้วย
อืม ครับ
นั่งสักยี่สิบนาทีคือนั่งคุยด้วยว่าไปทำอะไรกินอะไรจะไงมากินกับเปล่าๆนิดหน่อยก็นี่ได้
ครับ อืม
คือมันเป็นเป็นเป็นความคุ้นเคยที่เราทำของเราอย่างนั้น
อืมครับ
ทีนี้ ก็บอกได้เลยว่าเมื่อเราเลือก กับข้าวอย่างนี้เราก็ก็ก็กินอย่างที่ว่าก็ไม่กินข้าวเย็นมันก็ไม่ใช่ไม่กินกินมันเราจังหิวนะเราก็กินข้าวต้ม
ครับ แต่ว่าคุณสมัครจะไม่ดื่มกาแฟกาแฟเลยใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนไม่ดื่มกาแฟ
ไม่ง่วงนะครับเพราะมีนอนน้อยยิ่งช่วงหาเสียงที่ผ่านมานี่
ไม่ไม่คือเป็นคนไม่เคยนอนกลางวัน
ไม่นอนกลางวันด้วย
ไม่นอนกลางวัน
ขึ้นรถนี่หลับไหมขึ้นรถโอ้หลับไม่ได้ขับเองอีก
ไม่ ขับเองนะเนี่ยขับเองนะบังคับอยู่ในตัวเลยอ่า
โอ้ แต่เป็นผู้ว่ากทมนี่คงจะไม่ขับเองแล้วมั้งครับ
คือคือถ้าสถานการณ์มันธรรมดาผมควรจะขับเอง
อ๋อถ้าเป็นผู้ว่าแล้วเกิดว่าไม่มีอะไรก็ขับเองเหมือนกันเหมือนเดิม
มันไม่มันไม่มีอะไรห้ามคุณเปิดในมาตราไหนที่เขาห้ามผู้ว่าขับรถอ่ะ
<laughs> โอ้อ่านกฎหมายตลอดเลยครับ
ไม่ใช่นี่ผมแกล้งพูดอย่างนั้นเองนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรายังทำได้นะถ้าการขับรถเป็นการทำให้กระฉับกระเฉงเราไม่ขับรถต้องหงอยคุณรู้ไหมเวลาที่มีคนขับให้อย่างเวลาผมไปงาน
ครับ ครับ
แต่งเต็มยศใส่สายสะพาย
อืม
ผมจำเป็นต้องนั่งข้างหลังกับคุณหญิงภรรยาผมเนี่ย
เออ
ถ้าไปยาวหน่อยจะรู้สึกจะอาเจียน
เออ
คนขับรถเป็นอย่างนี้ทุกคนคนขับรถนั่งหลังไม่ได้มันแกว่ง
อืม
เพราะงั้นถ้าผมไม่แต่แต่งเต็มยศแล้วมีคนจะต้องไปด้วยธรรมดาผมก็ต้องนั่งข้างหน้า
ครับ
ภรรยาผมนั่งข้างหลัง
อืม
ไอ้นี่เป็นของธรรมดาเพราะนั่งข้างหน้ามันไม่เป็นไรคนขับให้ก็ต้องนั่งหน้า
ครับ
เดี๋ยวนี้มีคนให้ก็นั่งหน้า
ที่คุณสมัครชอบขับเองนี่เพราะว่าหมายคนขับไม่ไม่ไม่ถูกใจไม่
โอ้โหนี่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <coughs> คือเราเนี่ยนะต้องบอกทางตลอดไปทางไหนไปทางไหนไปไง
อืม
ถ้ารู้เราไปของเราเองสำคัญที่สุดก็บอกให้เราเลี้ยวทางนี้เลี้ยวเข้าไปติดกึกไขหน้าคนขับไหม
ครับ ขายหน้าอีก
ขายหน้าเราเลี้ยวไปติดเองไหมขายหน้าใครไหม
เออ
ไม่ขายหน้าใคร
อืม
เราพูดโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันมันเป็นความลับไหม มันไม่ได้คนคนขับมันก็มาเป็นเจ้านายชีวิตของเราพูดอะไรกับใครแต่คนขับรู้หมด
เออ โอ้
แล้วคนขับไปพูดกับเมียคนขับเมียคนขับไปพูดกับลูกคนขับ
อืม
แล้วมันไปมันลูกคนขับไปเล่าให้เด็กเพื่อนที่โรงเรียนฟัง
เราขับเองได้ความเป็นส่วนตัวด้วยไม่มีใครมายุ่งกับเรา
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแน่นอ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 นนะมันต้องมีผลผลดีผมถึงได้เลือกขับแต่มันทำว่า
โอ้ครับ อืม
<coughs> มันได้ทุกประสาท มันได้ตาหูจมูกลิ้นมันได้ได้ทั้งหมดเลยที่ลิ้นก็คือเวลารถติดผมกินข้าวได้
ไม่มีสมาธิแล้วก็ยิ่งมีงานเยอะๆเนี่ยต้องคิดเรื่องงานนู่นงานนี้แล้วต้องไปขับรถด้วยเนี่ยอันตรายนะก็
มันทำไม
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
เอ๊ะแต่หมอเขาบอกเลยว่าว่าเวลาคิดอะไรในในรถนี้ไม่ได้
เกี่ยวเกี่ยวครับอย่างโทรศัพท์นี่ก็ห้ามโทรนะครับ
ฮะ เราต้องตัวเห็นด้วย
เพราะมันจะทำให้เราเสียสมาธิ
เห็นด้วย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 
ครับ แล้วยิ่งเรามีงานอย่างคุณสมัครเป็นผู้ว่าอย่างนี้ก็งานอยู่แต่ว่ารองนายกเคยเป็นมาแล้วนะครับก็ขับเองด้วย
อ่ะ ทำไมเราจะต้องแบกลงไปเวลาเรานั่งรถด้วย
แยกได้
มันไม่ใช่แยกได้เราก็คิดได้อยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไรยังไง
อืมครับ
ถ้าสมมุติผมจะต้องลงไปผมจะต้องไปปราศัยเปิดทำพิธีเปิดส้วมสาธารณะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทำไมผมจะต้องไปแค่คิดอะไรจะอะไรผมจะต้องรู้ว่าส้วมสาธารณะมันประกอบด้วยอะไรบ้างการใช้การอะไรยังไงงั้นของพวกนี้มันไม่ต้องคิดนี่นะว่านั่นนะฮะฮะ
เออครับอืมเอาละครับมาสรุปปิดท้ายตรงนี้เรื่อง <laughs> สิ่งบอกว่าที่หาเสียนี่ถือว่าหนักที่สุดเหนื่อยที่สุดในชีวิตของคุณสมัครเลยหรือเปล่าครับ
ปิดท้ายแล้ว เหนื่อยฮะหนักแล้วเหนื่อยเหนื่อยที่สุดเพราะว่ามัน หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรห้าสิบเขตปกครองสามสิบเจ็ดเขตเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่า <coughs> มีคนแสดงความปรารถนาดีว่าควรจะไปเมื่อเช้านี่เห็นชัดๆเลยถูกต่อว่าที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง
อืม
คุณสมัครสมัยไม่มาหาเสียงในหมู่บ้าน
อืม
ผมบอกแหมผมกราบประทานโทษว่าเป็นความเข้าใจผมเองว่าเป็นคนเป็นหมู่บ้านก็ต้องเป็นแฟนกันคนชอบก็ลงให้คนไม่ชอบก็ไม่ลงอยู่แล้ว
เออ คิดว่าโอ้ชัวร์ๆอยู่แล้วไม่ต้องไปแล้ว
แต่ว่า ปัญหาว่ามันไม่ใช่ร้อยหมู่บ้านพันหมู่บ้านมันเป็นหมื่นหมู่บ้านในกรุงเทพแล้วผมจะ
ไปไม่ทั่ว
มันไปไม่ทั่วเพราะงั้นก็ไปในที่ที่เขาไม่เคยเห็นหน้าเรา
เออ
ไปที่ชาเงี้ย
เออ
ไปหมู่บ้านอะไรที่เราเอง <coughs> บางครั้งยังไม่เคยไปนั่งสวนสุขภาพเขาเลยเราก็ได้เข้าไป
เออ
ไปที่ใหม่ที่แปลกของเราได้เจอในห้างในหอได้เจอเขาออกกำลังกายไปกินข้าวต้มเช้ากับเขาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมบอกผมต้องไปตามนั้นในนี้ไม่กรุณาผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับไม่ทราบจะทำไงแต่ว่าก็ยินดีรับคำต่อว่าเมื่อเช้านี้ครับครับครับ
อ๋อ อืมครับแล้วเห็นคราวนี้สายประคงประคำด้วยนะครับ
ก็ฟ้าให้มา
เหรอฮะหลวงพ่ออะไรให้มาครับ
ไม่ต้องบอกอย่าเลื่อนดังบอกว่า
เหรอ โอ้ มีของขลังด้วย
มันท่านให้ไว้ท่านว่ามีคนปองร้ายก็เลยป้องกันตัวหน่อย
โอ
ผมไม่ได้มาอวดวันนี้ใส่เสื้อบางธรรมดาใส่เสื้อหนาคนไม่เห็นอ่ะ
้ครับ ครับ
ใส่มาสี่สิบกว่าวันไม่เห็นนะวันนี้ก็ใส่เสื้อบางนิดนึงฮะ
ครับ
เสื้อหนาวันนี้ซักหมด
อืมครับโอ้นี่คุณสมัครเป็นผู้ว่ากทมนี่แล้วพรรคจะเป็นยังไงครับยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ต่อไปหรือว่าไงฮะ
ทุกตัวซักหมดฮะ เขาจะประชุมกรรมการถ้าผมเป็นผู้ว่ากทมเขาต้องประชุมกรรมการสรรหาหัวหน้าพรรคใหม่
ครับ
แน่นอน
แปลกไหมครับถ้าเกิดเป็นผู้ว่าด้วยเป็นหัวหน้าพรรคด้วย
เอาคุณชวนเป็นนายกด้วยหัวหน้าพรรคด้วยแปลกไหม
อ๋อ
แปลกไหมแปลกไหม
ก็ไม่แปลกก็เป็นธรรมดาก็หาเสียงมา
อ่าก็ แบกเมืองไทยไว้ทั้งเมืองไม่เป็นไรใช่ไหมแต่นายสมัครแบกกรุงเทพไว้บอกเป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้แต่ผมไม่เป็นหรอกผมจะหาคนมาแทนเพราะผมยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
เออ แทนได้เหรอครับคุณสมัครครับประชากรไทยเขาบอกประชากรไทยคือสมัครสมัครคือประชากรไทย
แล้วก็สมมติรองหัวหน้าพรรคอ่ะชื่อสมัครสุนทรเวชเป็นไงไหม
อืมแต่มันก็ไม่เหมือนก็แปลกๆอะใคร
มีหัวหน้าพรรค แปลกได้ไงก็จะเป็นเป็นรองนายกมาเป็นมาเป็นผู้ว่ากทมนะแปลกไหม
อืม
ถ้ามันเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปผมยังเป็นรองหัวหน้าพรรคอยู่เพิ่งอยู่ประชากรไทยไหมยังอยู่
อ๋อ
มันมีอะไรห้ามไหม
อ๋อเตรียมไว้แล้วจะเป็นรองหัวหน้าพรรคไม่เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคหรืออย่างนี้เหรอครับ
ไม่ต้องเป็นนะเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคมันอาจจะไปพูดแสดงความเห็นไม่ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคอาจจะแสดงความเห็นได้
คุณสมัครมองอนาคตพรรคประชากรไทยไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ค่อยๆโตไปตามธรรมดา
อื
คือบางคนเนี่ยนะจะบอกให้ฟังนะ
ครับ
ถ้าเขาปลูกต้น <coughs> อะไรต่างๆเนี่ยเขาปลูกเป็นไร่
อืม
ปลูกกันเต็มที่เขาก็เก็บผลประโยชน์แล้วเขาก็ทำเป็นไร่
ครับ อืม
แต่ผมปลูกเป็นประดับ
ครับ
ปลูกไว้อย่างงี้ปลูกงี้ปลูกงี้อย่างงี้
อืม
คุณเคยเห็นกระหล่ำปลีไหม
ครับ
ปลูกเป็นดงกระหล่ำปลีเขาขายโลสิบบาท
ครับ
แต่ถ้าผมปลูกกระหล่ำปลีใส่กระถางแล้วมันค่อยๆงอกแล้วใบค่อยๆออกมาเรื่อยอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะมีสิบห้าต้นยี่สิบต้นสามสิบต้น
อืม
แต่บางพวกเขามีได้ร้อยห้าสิบต้นเขาเป็นนายก
อืม
เขาทำการเมืองเพื่อการเมืองทำการเมืองธุรกิจการเมืองเขาต้องทำอย่างนั้น
ครับ
แต่ผมทำการเมืองเพื่อการเมือง
เราแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัวอะไรประมาณนั้น
ไม่ใช่มันเป็นแนวความคิดที่ว่าเมื่อได้สามสิบสองถึงครั้งแรกนะ
อืมครับ
ก็ไม่แสวงหา
อืม
ไม่จัดการเลยว่าถ้าเพิ่มจะต้องไปเอาคนนั้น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 เข้ามา
ครับ
เอาผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าสมมติตอนผมได้สามสิบสองเนี่ยว่าเอาละต่อไปต้องได้เจ็ดสิบ บอกกันในห้างในหอนี่เราบอกช่วยอยู่ข้างหลังผมหน่อย
ครับ อืม
ในห้างขอเท่านี้ในห้างขอเท่านี้
ครับ
แล้วก็ไปเอาตัวคนนี้มาคนนี้ได้แน่คนนี้แน่แน่คนนี้ใช้สิบคนนี้ใช้ยี่สิบ
ครับ อืม
เราเราไม่ทำไม่ได้เพราะเราก็ไม่ใช้อย่างนั้น
เออ
เพราะวิสัยคนเป็นหัวหน้าพรรคไม่เป็นอย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การค่าใช้จ่ายต่างๆที่มีถ้าผมทำอย่างนั้นผมทำเงินธุรกิจ
ครับ
ผมก็ได้เป็นเจ็ดสิบ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งผมก็ทำให้ผมให้ได้ร้อยยี่สิบ
อืม
ผมก็ต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เพราะจัดการมาแล้วผมก็เป็นนายก
แต่ก็เอาเป็นว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามพรรคประชากรไทยก็ยังคงอยู่ต่อไป
ยังอยู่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 ฮะ
นะครับแต่ก็เป็นไปตามธรรมชาติของเรา
ธรรมชาติของเราเพราะว่ามันเรารู้สึกมันคงตายยาก
ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผล
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมันได้ได้โตพรวดพลาดจะขึ้นมาพรวดพลาดไม่มีทางหรอกแต่ว่า
อืมครับ
เป็นพรรคการเมืองอาจจะได้แปดได้ห้าได้สิบสองได้สิบแปดยี่สิบสุดแท้แต่ฮะฮะพรรคการเมืองยังอยู่ครับ
อืมครับ แล้วสี่ปีจากนี้ครับคุณสมัครคาดหวังตัวเองไว้อย่างไรบ้างครับ
สี่ปี
สี่ปีจากนี้ไป
ก็ทำงานให้กทม
ครับ
ก็รู้ว่าผลงานเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะแล้วก็สถานะของผมผมรู้ว่าผมควรจะทำอะไรเมื่อไหร่
อืม
ผมรู้ว่าตอนนี้ถึงเวลาต้องอาบน้ำ
อืม
ผมรู้เวลาต้องเวลาต้องเข้าส้วมเวลานี้ต้องเวลาต้องกินผมรู้เวลาว่าผมควรทำอะไรตอนไหนตอนไหนครับ
ครับ กทมจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินหรือว่าจะค่อยๆไปหรือว่าเป็นไปตาม เนิบๆไป
ผมบอกว่ามันควรจะดีขึ้นกว่าผมเป็นคนที่เรียกว่าผมเดินทางมาก
อืมครับ
ผมรู้จักไอ้เมืองที่เขาเรียกว่า International Metropolitan คือเมืองมหานครระดับนานาชาติเนี่ย
ครับ อืม
ผมไปมาทั่วไปหมดเพราะงั้นผมได้แลเห็นบางแห่งเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเขาร้านค้าเขาอยู่นี่คนไทยเราก็จะตั้งไอ้ห้องไอ้ไอ้ไอ้ร้านรถที่จอดรถอยู่บางร้านค้าเขาเนี่ย
ครับ อืม
แต่ญี่ปุ่นเขาคิดไงร้านค้าก็อยู่ที่พื้นก็อยู่
ครับ
ตั้งเส้นมาโค้งขึ้นมาแล้วโค้งกลับ
อืม
แล้วเขาก็กันแดดกันฝนอยู่ตรงนี้แต่ว่ามีทางหัวท้ายออกไปขึ้นรถ
ครับ
แปลว่าที่ที่จอดรถไอ้ที่ที่พักผู้โดยสารก็มีได้ร้านค้าก็ค้าได้
ครับ
อย่างนี้เห็นไหมว่าเขาญี่ปุ่นเขาฉลาดว่าเราควรจะเอาตัวอย่างไหมก็ควรจะเอาตัวอย่าง
อืมครับ อืมครับก็เป็นสี่ปีแห่งความทรงจำในอนาคตเลยนะครับสำหรับตัวเองหรือเปล่าครับ
ฮะ คงต้องได้ทำอะไรเยอะผมคงทำได้ทำอะไรเยอะแล้วก็ความสำคัญสุดว่าคิดอะไรทำอะไรต่างๆผมบอกให้ฟังตรงนี้เท่านั้นนะท่านผู้ฟังทั้งหลายโปรดอย่าได้วิตกทุกข์ร้อนเรื่องนี้ คนที่เขาคิดว่าเขามีความคล่องตัวมีความสามารถจะเข้าพบใครจะใครขอนั่นประจอประแจจะนั่นเดี๋ยวว่าเขามีสิทธิ์คิดได้เขาคิดว่าการดำเนินการต้องเป็นอย่างนั้น แต่ในการที่ผมเป็นคนอาวุโสหน่อยเป็นรองนายกมาสามหนเป็นรัฐมนตรีมาห้าครั้ง ถ้าผมจะลงไปพบกับผู้คนที่ผมต้องเกี่ยวข้องด้วยก็กรุณาหน่อยเขาก็ต้องมีความเกรงใจว่าผมก็มาหาเขาพูดจาเจรจาความกันเรื่องที่ไปเจรจาความมันก็ควรจะตกลงกันได้เพราะเขาก็เกรงใจผม
ครับ อืมครับเอาละครับและนี่แหละครับวันนี้ก็วันประวัติศาสตร์ของกทมครับได้ผู้ว่าคนใหม่แล้วก็เป็นวันประวัติศาสตร์ทางการเมืองของคุณสมัครด้วยอีกวันหนึ่งนะครับ
ใช่ไหมฮะฮะ
<laughs> ก็มาพูดคุยกันแต่ที่แน่ครับไม่ว่าจะเป็นหรือว่าเป็นตำแหน่งใดอย่างไรก็ตามทีก็ยังเป็นคุณสมัครคนเดิม
ไม่ควรเปลี่ยนแปลง
ไม่ควรเปลี่ยนแปลงพูดจาอาจจะกระโชกโคกฮากในบางอารมณ์ในบางหัวโขน <laughs> ในบางเรื่องแต่ที่แน่ยังต้องทำครัวอยู่บ้าง
ผมก็ผมก็บอกแต่เพียงว่าผมเป็นตำแหน่งคือผมเป็นฝ่ายค้านผมก็พูดแบบฝ่ายค้าน
ครับ
เที่ยวนี้ผมไม่ใช่รัฐบาลแต่ผมเป็นเหมือนกับนายกเทศมนตรีเมืองกรุงเทพมหานครเป็นผู้ว่ากทมผมต้องรู้ครับว่าบุคลิกลักษณะของคนที่จะต้องทำอย่างนั้นต้องเป็นยังไง
อ่า ครับ อืมครับ
ผมบอกท่านทั้งหลายได้อย่าหาว่าผมแอบอ้าง เมื่อไหร่ที่ผมแต่งเครื่องแบบเต็มยศใส่สายสะพายประดับเหรียญตรา ผมก็รู้ว่าผมควรจะยืนตรงไหนทำอย่างไรผมควรจะถวายคำนับในลักษณะไหนอย่างไร นั่นแหละครับคือเวลาที่เรามีอะไรที่กำกับตัวเราอยู่เราต้องงานผู้ว่ากทมก็ไม่ใหญ่เออกระเลิกถึงขนาดเฝ้าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแต่เราก็ทำงานได้ กับผู้คนซึ่งคนห้าหมื่นคนนั่นแหละครับที่เขาจะต้องพูดอย่างว่าผมจะต้องเข้ากับคนพวกนั้นเขาให้ได้ในขณะเดียวกันเขาก็คงพยายามทำความเข้าใจกับผมเพื่อให้มีการแก้ไขกรุงเทพมหานคร
อืมครับ ครับ
ขออภัยที่พูดจาชอบจะเปรียบเทียบอย่างนั้นอย่างนี้เพราะไม่เปรียบเทียบมองไม่เห็นครับผมอาจจะเป็นคน ใกล้พุทธศาสนามากไปหน่อย ท่านทั้งหลายศึกษาพุทธศาสนาท่านจะเจอชาดกนิทานชาดกเรื่องเล่าเรื่องอะไร <coughs> พระพุทธเจ้าท่านนิยมที่จะเล่าให้ฟังว่าอ๋อ ฝนตกสีอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกฝนโบกครพัด แล้วก็จะทรงเล่าเรื่องพระเวสสันดรในอดีต การที่เราพูดอภิปรายเพียงแต่เทียบเคียงให้ฟังเพื่อจะให้เห็นชัดเจนผมพยายามทำอย่างคนในพุทธศาสนาพึงทำเท่านั้นเองนะครับ
อืมครับแล้วเป็นผู้ว่านี่จะเอาแมวไปด้วยเลยไหมครับ
คงถ้าเกิดที่กทมเขาเลี้ยงอยู่แล้วก็จะไม่ไล่มันออกไปนะ
ครับเห็นคู่ใหม่นี่นำโชคนำลาภโอ้โหชื่อนี่
<laughs> คน
จงใจตั้งเป็นมงคลครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ายการออมสินเอามาให้วันเกิด
อ๋อครับ
ผมก็ยังบอกผมไม่ใช้ชื่อนั้นหรอกครับเพราะว่าส่วนมากจะตั้งเอง
ครับ
จะตั้งความบุคลิกลักษณะของมัน
ครับเอาละครับคงต้องติดตามกันนะครับสี่ปีจากนี้ไปกับบทบาทใหม่ของคุณสมัครในฐานะผู้ว่ากทม.
ครับ